ฮัลโหลเซฮายสวัสดีครับมาพบกันใหม่ช่องก้าวไปด้วยกันครับเกษตรพอใจอยู่อย่างพอเพียงเนาะ ชื่อซะยาวเลยแต่ก็อันนี้นะอันนี้เรามาดูว่าจะให้อาหารปลาบึกนะอันนี้ผมผสมไปแล้วอย่างสูตรเดิมแต่ที่เพิ่มเติมก็คือหยวกกล้วย นะฮะพอดีปลามันใหญ่ขึ้นก็เลยมีหยวกกล้วยสับเติมเข้ามาหน่อย ก็ ให้พอดีเมื่อกี้ให้ไปแล้วพอดีคลิป มีอันนี้ปัญหานิดนึงก็เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ อาจจะ เห็นไม่เยอะเท่าไหร่นะอ่ะลองดูนะว่า ผ่านไปเดือนกว่าๆ2 เดือนแล้วจะใหญ่ขนาดไหน นะเห็นไหมฮะ เขาก็ยังอยู่ อ่ะนี่นะครับนี่นะครับอาจจะเห็นก็เห็นนะเพราะว่าปลาบึกก็อย่างที่บอกอ่ะเป็นปลากินใต้น้ำไม่ได้กินเหนือน้ำอย่างพวกปลาสวายปลาอื่นๆเราจะไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าไวไหมไวมากไวมาก เนี่ยนะฮะ อาจจะเห็นแวบๆเนาะเพราะว่ากล้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาเท่านี้นะคือผมปั้นให้เป็นคำๆอ่ะเป็นก้อนน้อยๆก้อนเล็กๆเนี่ยเขาพอดีคำเขาเน่ะเพลินดีฮะนั่งเรื่อยๆสำหรับคน ชิวๆนะถ้ามีเวลา ไม่มีเวลาก็ปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆโยนลงไปเลยเดี๋ยวเขาก็กินเองนะแต่ก็กินกันใต้น้ำอ่ะมันก็จะทำให้ ขี้เลนในใต้น้ำขึ้นมาว่าเหลือนี่เดี๋ยวผมจะไปให้บ่อปลาดุก เดี๋ยวเขาดูว่าปลาดุกนี่เวลากินใต้น้ำก็ เห็นนะฮะ ก็ โตขึ้นเยอะ ผมซื้อมาตอนแรกก็ประมาณคืบกว่า จะมีตัวเป็นฟุตก็มีไม่กี่ตัวหรอกอย่างร้านมันจับมาโชว์ให้เราดูอ่ะมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกที่ติดมา อันนี้คือเยอะหน่อยก็คือลำเขาชอบลำแต่ถ้ามีกล้วย น้ำว้าสุกอ่ะถ้ากล้วยน้ำว้าสุกนี่เขาก็ชอบมากเลย แต่ผมไม่มีฮะขึ้นไม่ทัน แล้วก็ใช้หยวกกล้วยเนี่ยนะฮะสับ นะพอเห็นกันอันนี้อายุประมาณอยู่ที่ ประมาณเดี๋ยว3 เดือน น่าจะ3 เดือนครึ่ง เพราะว่าที่อยู่กับเขานั่นก็ประมาณเดือนหนึ่ง อยู่กับผมนี่ก็ประมาณ2 เดือน2 เดือนครึ่ง2 เดือนกว่าๆนะ ความสง่า ผมว่าสวย ผมเองก็ชอบส่วนตัวชอบปลาบึก ดูเขาคือ เคยไป เที่ยวที่ บึงฉวากกับ ที่ จำจังหวัดไม่ได้นะขึ้นไปทางทะเลเขาจะมีศูนย์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ่ะ ดอดในอุโมงค์อ่ะเขาจะเลี้ยงปลาบึกไว้โอ้สวยๆตอนนั้นสง่ามากตัวมันใหญ่แล้วก็ว่ายช้า แต่ว่าผมก็เลี้ยงว่าเลี้ยงเพลินๆนะเห็นไหม ไม่ถือ คือตัวเขาใหญ่ครับผมเป็นผู้ใหญ่พี่ใหญ่ใจดีนะปลาบึกมันจะไม่ค่อยงับไม่ค่อยอะไรกับปลาอื่นปลาดุกซะอีกยังน่ากลัวไปอีก กินปลาน้อยปลาเล็กลูกปลาแต่ปลาบึกจะไม่กิน ตัวเขาใหญ่ๆ ถ้าใหญ่พอนี้ก็จะช้าพอนี้ก็จะขึมว่ายช้าขึ้น นี่นะฮะ เลี้ยงด้วยลำกับเศษข้าวสุกเหลือๆหรือจะไม่เลี้ยงเราก็มีหญ้าเน่าๆเขาก็กินเขาอยู่ได้ฮะแต่อันนี้ผมเลี้ยงอันนี้คือเพลินที่มานั่งเพลินนั่งคุย กับ เนี่ยฮะ ดูกันก็คุยกันไป ก็นะหลายตัวอยู่ จริงๆที่ลงทั้งหมดนั้นผมลงไว้41ตัว เอาตีไว้40ตัวผมไม่แน่ใจหรอกร้านบอกว่าแถมมาตัวหนึ่งแล้วผมนับก็ไม่ได้เจอแล้วปลาน่ะน้อมที่ลงไปพูดพลาดเราก็ไม่ทันเจอไม่ทันเห็นนะเขาเริ่มขึ้นน้ำ เริ่มสวยละปลาบึก เดี๋ยวก็จะไม่มากินแล้วนี่ผมพอดีให้ไปเลยเมื่อเช้าให้ไปรอบหนึ่งแล้วไงฮะก็เลย อาจจะไม่ค่อยขึ้นมาชัดเท่าที่ควรอ่ะมีปลานิล รออยู่ นี่ฮะ ไม่รู้ว่าเห็นนะน่าจะเห็นอยู่นะครับผมถึงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็น่าจะเห็นอยู่นะเพราะว่า อย่างที่บอกกันแต่ต้นแล้วว่าปลาบึกเขาเป็นปลา กินใต้น้ำ ก็เนี่ยฮะเลี้ยงเพลินๆผมว่านะ เลี้ยงเพลินๆสนุกๆเพลินๆอย่างสนนราคาตัวเขาก็ ปัจจุบันนี้โลนึงก็อยู่ที่ประมาณ80 บาทถึง120 บาท ที่เขานั่นนะแต่ว่าพื้นๆกลางๆ ก็อยู่ที่100 ช่วงนี้ปลาอาจจะราคาดีขึ้นเพราะหมู ราคามันขึ้นนะฮะ คนก็หันมากินปลา ปลาบึกนี่ จริงๆถ้าทำ อาหารก็อร่อยนะถ้าคนทำเป็นอ่ะถ้าทำไม่เป็นก็จะเหนียวคาว ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะขึ้นตามร้านอาหารหรือว่า ตามภัตตาคาร แต่ว่าอย่างนี้ผมก็ว่าไม่น่าไอ้นี่นะ ทำ แต่ว่าจริงๆถ้าจะแลกเนื้ออัตราการเนื้อก็ต้องประมาณ3 ปีขึ้นไป เพื่อตัวเขาถึงจะใหญ่แล้วก็ จะไอ้นี่ได้ราคาหน่อย นี่นะฮะ ไว้ผมทำร้าน ก็ว่าจะ ตักแบ่ง จำหน่ายบ้าง เผื่อใครจะไปเลี้ยงเล่นๆสนุกสนุกอาหารการกินก็ไม่ยากหรอกครับให้อาหารปลาดุกใหญ่ก็ได้ปลาดุกใหญ่ก็ได้ไม่ต้องไปนี่หรอกแช่น้ำซะหน่อยหรือปล่อยไว้ให้เดี๋ยวลอยเดี๋ยวเขาก็ กินเองอ่ะ นี่นะฮะ ครับผมยังไงเดี๋ยวถ้าผมทำร้านหรือว่าเริ่มจำหน่ายก็ จะลองคลิปดูอีกทีเนาะว่าจะยัง